สวัสดีแฟนมวยช่องยูทูบที่คุณมวยครับโอ้โห พามาดูบรรยากาศหลังเกมของทางด้าน โอ้โหเป็นทางด้าน เพชรธงชัยเดี๋ยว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 น้องเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อนตรงไหนดีมุมไหนดีเดี๋ยวมุมนี้ก็มุมนี้ก็มุมนี้ก็ได้ เสี่ยตั้มเชิญนะครับเสี่ยตั้มครับ สวัสดีครับเสี่ยตั้มครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างครับเกมของ
ก็วันนี้ดีใจเพราะว่าน้องมันทำได้ดี
ครับ
ทำได้ดีทำได้ดีเกินคาดเลยครับเพราะว่าตอนนี้ความมั่นใจเขาเต็มเปี่ยมเลย
ครับผม
มาและมาเสียบแทนแต่ไม่ทำตัวไม่ให้ตัวแทน เราก็สู้ทุกคนสู้ทุกรูปแบบครับตอนนี้น้องทำได้ดีมากครับ
ครับก่อนก่อนชกกับกัปตันกังวลหนักใจอะไรบ้างครับ
เอ่อสบายๆครับ relax คุยกันแล้วว่าเอ้ยมึงปล่อยไปเลย relax เต็มที่พยายามให้เต็มที่ชนะมีกำไร
ครับ
แพ้ก็ไม่เป็นไรเพราะชื่อชั้นก็ดีกว่า
ครับผม
ก็เลยไม่กลัว ก็เลยขึ้นไปใส่เต็มที่ครับน้องใส่เต็มที่คุยกันแล้ว
ครับผม แล้วก็มามามาแทนของทางด้าน
เพชรอุทธร
เอกไหมครับ เพชรเพชรเพชรอุทอง
เพชรอุทธรใช่ครับ
แล้วแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้คาดหวังยังไงกับมวยรอบครั้งนี้บ้างครับ
เอ่อ
สุดยอดโอ้โหดีใจด้วยยินดีด้วย เยี่ยมมาก แตกสามแผลสามแผลเลย หูฉีก
ได้สองได้สองได้สอง
หูฉีกหน้าผากคิ้วโอ้โห
บอกเกือบตายเหมือนกันเกือบตายเหมือนกัน
โอ้ไม่ไม่ไม่สบายสบาย ตัวเต็งแล้วเยี่ยมเลยดีใจด้วยครับ
เสี่ยโบ๊ทก็มาร่วม ยินดีกับเสี่ยตั้มครับ
ครับ
คาดคาดหวังยังไงครับตอนนี้ครับ
คาดหวังไงคือคือเกมเนี้ย เราไม่ได้แต้มเราส่งแต้มมาแล้ววันนี้เราต้องเจออีกสองไฟท์ซึ่งไม่รู้ว่าแต้มตามคนอื่นทันหรือเปล่า
ครับ ครับ
นะครับแต่ก็ทำให้เต็มที่
เออ
ทำให้ดีที่สุดแต่ว่าขอให้เป็นไฟท์ต่อไฟท์ไปให้ชนะทุกเกมแล้วก็ไปไปไปวัดกันครับ
ครับผม ครับโดยรวมพอใจผลงานของลูกศิษย์ลูกน้องวันนี้ไหมครับ
ครับ อุ้ย พอใจมากโคตรพอใจโคตรดีใจเลยนี่คือศิษย์เอกผมเลยอันนี้คือคือมวยเอกของผมเลย
ครับ
ภูมิใจเขามาก
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวครับยินดีกับเสี่ยตั้มครับอ้าวคุยกับน้องหน่อยน้องเป็นไงบ้างน้อง
ครับ
ก็ให้ต่อยสบายสบายครับเราต่อยแบบไม่เครียด
อืมหักหักปากกาเซียนกูรูทุกสำนักเลยนะ
แต่ก็หวังไว้ครับ แล้วครับเหมือนกับขอให้มันได้เหมือนกับมวยรอบอีซู
อืมเป็นไงน้องก่อนชกกังวลกดดันอะไรบ้าง
ก็ กังวลเรื่องความเก๋าครับแต่เรา ได้เปรียบรูปร่างครับ
เราเดิมทีเราวางแผนเกมการชกมาอย่างนี้เลยไหมน้อง
ก็วางวางไว้แต่วางแผนทีมงานวาง
แล้ววันนี้ก็ทำได้ตามแผนที่วางไว้เลย
ครับก็ตามตามที่เขาสั่งครับตามตามไปสั่ง
เป็นไงเกมบนเวทียากง่ายตรงไหนบ้างน้อง
ก็ง่ายกว่าที่คิดครับว่าเราได้เปรียบรูปร่าง ที่เขาทำยาก
อืม
แตกด้วยอะ
ใช่แต่แล้วก็เลือดเขาเข้าตาด้วยนะ
ยกไหน อืม
ใช่
จังหวะบนเวทีก็เลยเป็นใจให้เราหมดเลย
ใช่ครับ
มันมั่นใจตั้งแต่ยกไหนครับน้อง
หมดยกแรกก็มั่นใจหรอครับ
เพราะว่าเราเห็นกราฟคะแนนแล้วตอนนั้น
ใช่ ก็ ถ้าพี่เขาผมคิดไว้แล้ว ถ้าพี่ผ่อนผมไม่ลงนะครับ
ก็ก็ก็น่าจะชนะเรายากอยู่นะเราก็มั่นใจใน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 การเตรียมตัวของเราที่เตรียมตัวมา โอ้ได้สามคะแนนแรก ตอนนี้เราหวังลึกๆไหมว่าจะ
ก็หวังลึกๆครับไปทีละก้าวเหมือนเดิม
อืม
ขอให้แต่ในใจลึกๆก็ขันนะครับก่อน
อืมและเป้าหมายต่อไปของเราต่อจากนี้ครับจะ ต้องเสริมอะไรไหมมาชกสามยกแบบนี้ครับ
ก็ต้องถอยเยอะครับถอยเยอะแล้วก็
อืม
อาวุธเอาออกน้อยครับออกเยอะกว่านี้ครับ
วันนี้ก็รับใช้ได้สำเร็จแล้วน้อง
ครับ
อ่ะมีอะไรอยากจะพูดกับแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วประเทศที่ติดตามเชียร์เราหน่อยน้อง
ครับก็ขอบคุณทีมงานค่ายมวยทีบีเอ็มยิมครับขอบคุณพี่ตั้มขอบคุณบางไทยขอบคุณคุยพี่หนุ่มเทรนเนอร์ทุกคนครับแล้วก็ฝากกำลังใจให้ค่ายมวยทีบีเอ็มนะครับแล้วก็ ให้ตรงใจในมวยรอบอีกศูนย์นี้ครับให้ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ครับผมเชียร์ตั้มพูดอะไรกับแฟนคลับ เอฟ ซี ที บี เอ็ม ยิมหน่อยครับผม
ยังไงก็ฝากติดตามนะครับนักมวยของเราต่อยทุกรายการนะครับโดยเฉพาะรายการนี้ R
เอฟอาร์บีเอส
RWS นะครับเอ่อซึ่งเราเป็นมวยแทนแหละ แต่เราก็หวังเต็มที่นะครับ ว่าจะเก็บคะแนนทุกคะแนนที่ทำได้นะครับยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผมยินดีกับเสี่ยตั้มครับผมครับผม
ครับ
โอเคครับ ครับก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศ หลังเกมของทางด้านเพชรธงชัยครับ ก็ชื่นมื่นครับบรรยากาศคนชนะครับหักปากกาเซียนกูรูทุกสำนักครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ผมเราผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี่ด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่หลังเกมคู่หนึ่งนัดเล็กชูเจอกันครับสวัสดีครับ